สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ปอยจะมาแนะนำวิธีการสร้างเอกสารทางธุรกิจกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใบเสนอราคา ใบแจ้งหนี้ ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน นอกจากนี้นะคะ ยังมีวิธีการแก้ไขเอกสาร ยกเลิกเอกสาร การปรับธีมสี และการแก้ไขแบบฟอร์มค่ะค่ะสำหรับเอกสารฉบับแรกนะคะ ที่เราจะทำการสร้างในคลิปนี้ก็คือใบเสนอราคาค่ะ โดยเราไปที่เมนูรายรับนะคะ เลือกหัวข้อใบเสนอราคาค่ะ แล้วก็กดสร้างได้เลยค่ะสำหรับข้อมูลในช่องแรกที่เราจะทำการระบุนะคะ ก็คืออ้างอิงถึงค่ะสำหรับกิจการใดนะคะ ที่มีเลขที่เอกสารที่ต้องการจะอ้างถึงนะคะ สามารถที่จะระบุลงไปในช่องนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดไม่มีนะคะ ก็สามารถที่จะเว้นไว้ได้ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของเลขที่เอกสารค่ะสำหรับเลขที่เอกสารนี้เนี่ยระบบจะทำการ default ไว้ให้อัตโนมัตินะคะ ตามที่เราได้ตั้งค่าเอาไว้ค่ะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของข้อมูลลูกค้านะคะสำหรับข้อมูลลูกค้าตรงนี้เนี่ยช่องแรกเลยให้เราทำการเลือกลูกค้าที่เราต้องการจะออกใบเสนอราคาค่ะ แล้วก็กดขึ้นมาเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของวันที่ออกเอกสารค่ะวันที่ออกเอกสารเนี่ยเบื้องต้นโปรแกรมก็จะ default ไว้ให้เป็นวันที่ปัจจุบันนะคะ แต่ถ้าเกิดกิจการใดนะคะ ต้องการที่จะออกเอกสารย้อนหลัง ก็สามารถที่จะกดปฏิทินขึ้นมา แล้วก็เลือกวันที่ที่ต้องการได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของช่องใช้ได้ถึงค่ะ ในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นวันที่ครบกำหนดของเอกสารนะคะสำหรับเอกสารในโปรแกรม PEAK เนี่ยสามารถที่จะระบุวันที่ครบกำหนดของเอกสารได้ค่ะถ้าเกิดเราไม่ได้เลือกที่ช่องนี้นะคะ เราก็สามารถไปตั้งค่าเอาไว้ล่วงหน้าได้ค่ะ ต่อไปนะคะสำหรับข้อมูลที่อยู่ แล้วก็เบอร์โทรเนี่ยจะแสดงให้อัตโนมัติ แล้วแต่ข้อมูลลูกค้าที่เราได้ทำการสร้างไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นข้อมูลราคาและภาษีค่ะสำหรับข้อมูลราคาและภาษีนะคะ ช่องแรกจะเป็นประเภทราคาค่ะ ประเภทราคาเนี่ยมีให้เลือกทั้งแบบแยกภาษีรวมภาษีหรือว่าไม่มีค่ะตรงนี้เนี่ยเราจะเลือกประเภทราคาเป็นแบบใดนะคะ จะขึ้นอยู่กับราคาต่อหน่วยที่เราจะระบุเข้าไปในช่องนี้ค่ะ ราคาที่เราจะระบุเข้าไปในช่องนี้นะคะ เป็นราคาที่รวมภาษีแล้วหรือยังนะคะ ถ้าเกิดรวมแล้วก็ให้เลือกเป็นรวมภาษีแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นราคาที่ยังไม่ได้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ให้เราเลือกเป็นแยกภาษีได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของราคาเป็นสกุลเงินใดค่ะช่องนี้นะคะเราสามารถกด drop down ลงมาแล้วก็เลือกสกุลเงินต่างประเทศที่เราต้องการได้ค่ะ แต่เบื้องต้นเนี่ยโปรแกรมจะ default ไว้เป็นบาทให้นะคะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของข้อมูลรายการค้าค่ะ ซึ่งใบเสนอราคาในคลิปนี้นะคะ ปอยจะทำการสร้างโดยการขายสินค้านะคะ ดังนั้นคอลัมน์แรกค่ะที่เป็นสินค้า slash บริการ ปอยจะระบุสินค้าตัวนั้นๆนะคะ โดยเราสามารถที่จะกด drop down ค่ะ แล้วก็ค้นหาด้วยรหัสสินค้าหรือว่าชื่อสินค้าก็ได้นะคะ แล้วก็เลือกรายการสินค้านั้นขึ้นมาได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ระบบเขาจะ default ผังบัญชีในคอลัมน์ที่สอง ตรงนี้ให้เราอัตโนมัติค่ะ สำหรับคำอธิบายสินค้านะคะ ตรงนี้เนี่ยระบบจะแสดงให้อัตโนมัติตอนที่เราสร้างเอกสารเช่นเดียวกันค่ะ แต่ทั้งนี้นะคะ เราสามารถที่จะลบหรือว่าเพิ่มข้อความเข้าไปได้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของจำนวนหน่วยค่ะ จำนวนตรงนี้เราสามารถที่จะกดบวกกดลบตรงนี้ก็ได้ค่ะ หรือเราจะคีย์อินเข้าไปเองก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นข้อมูลในส่วนของราคาต่อหน่วยค่ะ สำหรับราคาต่อหน่วยนะคะ เราก็ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ ช่องต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของส่วนลดต่อหน่วยนะคะ เราสามารถใส่เป็นบาทหรือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ค่ะ นี่เราสามารถเลือกตรงนี้ได้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของ ประเภทภาษีค่ะ หรือว่าอัตราภาษีนะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเรากด drop down ลงมานะคะ เราสามารถที่จะเลือกว่าไม่มี แวต นะคะ หรือว่าเป็นอัตรา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกได้ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นในส่วนของมูลค่าก่อนภาษีค่ะ สำหรับมูลค่าก่อนภาษีนะคะ ระบบก็จะคำนวณให้แล้วก็แสดงให้แบบนี้นะคะ ต่อไปช่องสุดท้ายนะคะ จะเป็นคอลัมน์หักณที่จ่ายค่ะ ถ้าเกิดรายการค้าดังกล่าวนะคะ มีอัตราหักณที่จ่าย เราสามารถกด drop down ลงมานะคะ แล้วก็ระบุได้เลยค่ะว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ หรือว่าจะกำหนดเองแล้วก็ใส่จำนวนบาทเข้าไปก็ได้ค่ะ ถ้าไม่มีเราก็สามารถที่จะเลือกไม่มีได้นะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าเกิดว่ารายการค้าสำหรับการออกเอกสารนี้เนี่ยมีมากกว่าหนึ่งรายการนะคะ ให้เรากดปุ่มเพิ่มรายการใหม่ตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วเราก็เลือกรายละเอียดเหมือนเดิมได้เลยนะคะ และถ้าเกิดว่ารายการค้าที่เราจะเลือกตรงนี้ค่ะ มีคำอธิบายที่เราอยากจะเพิ่มเติมเข้าไปอีกหนึ่งบรรทัด แต่ไม่ได้ต้องการที่จะเพิ่มรายการค้า ให้เรากดปุ่มเพิ่มคำอธิบายรายการตรงนี้ได้ค่ะ เราก็สามารถที่จะระบุคำอธิบายในช่องนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดเรากรอกข้อมูลผิดหรือต้องการที่จะลบนะคะ เราก็สามารถกดกากบาทของบรรทัดนั้นที่เราไม่ต้องการได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราทำการดูสรุปข้อมูลตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะตรวจสอบมูลค่าต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมูลค่าส่วนลดรวมค่ะ มูลค่ารายการยกเว้นภาษีนะคะ มูลค่ารายการภาษีที่เป็นแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นมูลค่ารวมสุทธิตรงนี้นะคะ ถ้ามูลค่าทุกอย่างถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองเลื่อนลงมาดูด้านล่างค่ะ จะมีในส่วนของหมายเหตุสำหรับลูกค้าค่ะ หมายเหตุตรงนี้เราสามารถที่จะพิมพ์เพิ่มเข้าไป หรือว่าให้ระบบ default ตามการตั้งค่าก็ได้นะคะ ต่อไปเอกสารก่อนที่เราจะกดอนุมัติรายการนะคะ ถ้าเกิดเรามีเอกสารหรือว่าไฟล์ที่ต้องการจะแนบเข้าไปเพิ่มเติมเนี่ย เราก็สามารถที่จะลากไฟล์มาวางตรงนี้นะคะ หรือว่ากดเพิ่มไฟล์ใหม่ตรงนี้ก็ได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรากดอนุมัติใบเสนอราคาได้เลยค่ะ แต่ว่าปอยเพิ่มเติมให้นิดนึงนะคะ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลได้แล้วเนี่ย นอกจากที่จะกดปุ่มอนุมัติใบเสนอราคานะคะ ยังมีปุ่มอื่นให้เราลองกดได้ด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ปุ่มบันทึกร่างนะคะ เราก็สามารถที่จะกดได้ โดยระบบเนี่ยจะยังไม่บันทึกบัญชีให้นะคะ แต่ว่าระบบจะบันทึกเอกสารใบเสนอราคาฉบับนี้ไว้ให้เราเป็นฉบับร่างก่อนค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าเกิดเรากด dropdown ตรงปุ่มคำว่าอนุมัติใบเสนอราคานะคะ ในส่วนนี้ก็จะสามารถที่จะกดส่งอนุมัติได้นะคะ หรือกดอนุมัติแล้วก็ไปยังหน้าใบเสนอราคาที่เราต้องการจะสร้างใหม่ก็ได้ค่ะ หรือว่ากดอนุมัติปุ๊บแล้วก็สั่งพิมพ์เลยก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่จะช่วยให้ผู้ใช้งานใช้งานได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วขึ้นนะคะ หลังจากที่เรากดอนุมัติใบเสนอราคาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมากดส่งอีเมลจากโปรแกรม PEAK ไปให้ลูกค้ากันค่ะ ให้เรากด dropdown ตรงปุ่มสีฟ้านะคะ ที่เขียนว่าส่งเอกสารค่ะ เรียบร้อยแล้วเขาก็จะขึ้นคำว่าอีเมลนะคะ ให้เรากดคำว่าอีเมลได้เลยค่ะ แล้วระบบจะเด้งหน้า pop-up ขึ้นมานะคะ ให้เราใส่อีเมลของผู้รับเอกสารฉบับนี้ค่ะอ่าเราก็ใส่เข้าไปได้เลยนะคะ เมื่อเราระบุอีเมลเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของหัวข้ออีเมลเบื้องต้นเนี่ยระบบจะ gen ให้อัตโนมัติค่ะ แต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะแก้ไขก็สามารถที่จะลบแล้วก็พิมพ์ใหม่ได้นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ รายละเอียดในเนื้อหาอีเมลเนี่ยเราสามารถที่จะใส่เข้าไปเพิ่มเติมได้ค่ะ โดยระบุเข้าไปในช่องข้อความจากผู้ส่งค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะแนบไฟล์อะไรนะคะ เข้าไปในใบเสนอราคาฉบับนี้นะคะ ก็สามารถที่จะกดเปิดแนบไฟล์แล้วก็เพิ่มไฟล์เข้าไปได้ค่ะ ในส่วนนี้ระบบจะบันทึกหรือว่าเซฟไฟล์เนี่ยไว้ให้เราสำหรับใบเสนอราคาฉบับนี้ในโปรแกรมนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้เรากดปุ่มส่งได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันสิ้นสุดการส่งใบเสนอราคาให้ลูกค้าทางอีเมลจากโปรแกรม PEAK นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าเกิดเราจะสั่งพิมพ์เอกสารค่ะ ให้เรากดปุ่มสีแดงพิมพ์เอกสารตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะเราก็จะได้เอกสารใบเสนอราคาหน้าตาสวยงามแบบนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะเราสามารถที่จะพิมพ์เอกสารใบเสนอราคาออกเป็นหัวเอกสารอื่นๆได้ง่ายๆแบบนี้ค่ะแค่กด drop down ตรงคำว่าพิมพ์นะคะก็จะมีให้เลือกว่าเราจะพิมพ์ออกมาเป็นใบเสนอราคาหรือพิมพ์ใบส่งของชั่วคราวหรือว่าจะพิมพ์หน้าซองจดหมายเอกสารได้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ปุ่มตัวเลือกค่ะเราสามารถที่จะกด drop down ลงมาแล้วก็ดูหัวข้อต่างๆนะคะ หัวข้อแรกนะคะจะเป็นในส่วนของการแก้ไขค่ะถ้าเกิดใบเสนอราคาฉบับนี้เราต้องการแก้ไขนะคะก็สามารถที่จะกดปุ่มแก้ไขได้เลยแล้วก็สามารถแก้ไขข้อมูลรายละเอียดได้ทุกช่องเลยค่ะ ถ้าเกิดเราแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็กดบันทึกแล้วก็ปิดได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของปุ่มคัดลอกค่ะสำหรับการคัดลอกนี้นะคะเราก็สามารถที่จะกดคัดลอกเอกสารใบเสนอราคาฉบับนี้นะคะรายการค้าเหมือนเดิมนะคะรายชื่อผู้ติดต่อเนี่ยเหมือนเดิมเราก็กดคัดลอกได้เลยค่ะแต่ว่าจะเป็นเลขที่ใบเสนอราคาฉบับใหม่นะคะ หรือถ้าเกิดเราต้องการที่จะยกเลิกเอกสารค่ะก็สามารถกดคำว่ายกเลิกเอกสารตรงนี้ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดเราไม่ต้องการให้ใครเข้ามาแก้ไขหรือว่ายกเลิกเอกสารอะไรของเรานะคะสำหรับฉบับนี้เราก็สามารถที่จะกด drop down ตรงคำว่าตัวเลือกนะคะแล้วก็กดล็อกเอกสารได้ค่ะ หลังจากที่เราได้ทำการส่งใบเสนอราคาไปให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเกิดลูกค้าตอบรับใบเสนอราคาของเราค่ะให้เรามาอัปเดตสถานะโดยการกดปุ่มตอบรับแล้วตรงนี้ได้เลยค่ะ หลังจากเรากดปุ่มตอบรับเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราระบุวันที่ค่ะวันที่ที่ลูกค้าได้ทำการตอบรับใบเสนอราคาของเราค่ะเรียบร้อยแล้วก็กดยืนยันได้เลยค่ะ หลังจากนี้นะคะเดี๋ยวปอยจะทำการสร้างใบแจ้งหนี้นะคะต่อจากใบเสนอราคาค่ะ ให้เรากดบวกตรงคำว่าใบแจ้งหนี้ได้เลยค่ะ เมื่อกดขึ้นมาแล้วนะคะเบื้องต้นเนี่ยระบบจะดึงข้อมูลมาจากใบเสนอราคามาแสดงรายละเอียดในช่องต่างๆให้อัตโนมัติเลยค่ะ โดยระบบเนี่ยจะอ้างอิงถึงเลขที่ใบเสนอราคาในช่องนี้ให้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะไปดูข้อมูลในส่วนของรายการค้าค่ะ เนื่องจากใบแจ้งหนี้นะคะ ฉบับนี้เป็นการสร้างใบแจ้งหนี้ต่อจากใบเสนอราคาค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเรามีการค้าที่เราต้องการที่จะเพิ่มหรือว่าต้องการที่จะลดหรือเปลี่ยนแปลงราคาเปลี่ยนแปลงจำนวนเรายังคงสามารถแก้ไขได้ทั้งหมดเลยค่ะเนื่องจากใบเสนอราคาในโปรแกรมเรานะคะระบบยังไม่ได้ทำการบันทึกบัญชีให้ค่ะดังนั้นเราสามารถที่จะแก้ไขได้ทั้งหมดเลยนะคะ ต่อไปเราตรวจสอบรายละเอียดราคาสุทธินะคะว่าถูกต้องไหมนะคะ และก่อนที่เราจะกดอนุมัติใบแจ้งหนี้ค่ะ ใบแจ้งหนี้ฉบับนี้ของเรานะคะ จะเป็นใบแจ้งหนี้ที่ slash ใบกำกับภาษีหรือไม่นะคะ หรือว่าเราจะออกเป็นใบแจ้งหนี้อย่างเดียว เราสามารถที่จะกดเปิดไฟปิดไฟตรงนี้ได้ค่ะ ตรงคำว่าการออกใบกำกับภาษีนะคะ ถ้าเกิดปอยกดเปิดไฟไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็กดอนุมัติใบแจ้งหนี้นี้เนี่ย ระบบนะคะก็จะทำการสร้างใบแจ้งหนี้ slash ใบกำกับภาษีให้ค่ะ แต่ถ้าเกิดปอยปิดไฟนะคะ สิ่งที่ได้เนี่ยก็จะเป็นใบแจ้งหนี้อย่างเดียวนะคะ เนื่องจากโปรแกรม PEAK เนี่ยสามารถที่จะออกใบกำกับภาษีได้ทั้งหมด สาม รูปแบบนะคะ ก็คือจะออกพร้อมกับใบแจ้งหนี้ก็จะได้เป็นใบแจ้งหนี้ slash ใบกำกับภาษี หรือว่าจะออกพร้อมกับใบเสร็จก็จะได้เป็นใบเสร็จ slash ใบกำกับภาษีค่ะ หรือว่าเราจะออกใบกำกับภาษีแยกแบบเดียวๆก็ได้นะคะ แต่ว่าในขั้นตอนนี้นะคะ ปอยจะทำการออกใบแจ้งหนี้ในการขายสินค้านะคะ ปอยก็จะทำการออกใบกำกับภาษีด้วยเลยค่ะ แล้วก็กดอนุมัติรายการค่ะ ในส่วนนี้ก็เป็นอันสิ้นสุดการสร้างใบแจ้งหนี้แล้วนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะส่งใบแจ้งหนี้ให้กับลูกค้านะคะ เราสามารถที่จะกด drop down ตรงคำว่าส่งเอกสาร แล้วก็เลือกวิธีส่งอีเมลก็ได้ หรือจะกดพิมพ์เอกสารนะคะ แล้วก็ปริ้นออกมาเป็นกระดาษหรือเซฟไว้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ก็ได้ค่ะ กด drop down ตรงคำว่าพิมพ์ค่ะ แล้วก็สามารถเลือกหัวเป็นใบส่งของ slash ส่งมอบงานนะคะ หรือว่าพิมพ์ใบวางบิล หรือจะพิมพ์ใบเรียกเก็บสินค้าก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะสำหรับปุ่มตัวเลือกเราสามารถกด drop down ลงมานะคะ แล้วก็เลือกที่จะแก้ไขคัดลอกหรือว่ายกเลิกเอกสารได้เหมือนกับใบเสนอราคาเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองกดคำว่าแก้ไขกันดูนะคะ นี่ก็สามารถที่จะแก้ไขได้เช่นกันค่ะ เมื่อแก้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถกดบันทึกแล้วก็ปิดค่ะ สำหรับการสร้างใบแจ้งหนี้นะคะ เมื่อเรากดอนุมัติรายการแล้ว ระบบจะบันทึกบัญชีให้ค่ะ ให้เรามองหาคำนี้ค่ะ คำว่าบันทึกบัญชีค่ะ ตรงนี้เนี่ยที่ขึ้นต้นด้วย เอส วี นะคะ จะเป็นเลขที่ที่ระบบได้ทำการบันทึกบัญชีให้ค่ะ เราสามารถที่จะกดเข้าไปดูได้นะคะ เพื่อดูการบันทึกบัญชีที่โปรแกรมบันทึกให้ค่ะ ว่าเดบิตเครดิตอะไรนะคะ และถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะพิมพ์ในส่วนของข้อมูลการบันทึกบัญชีค่ะ เราสามารถกดรูปเครื่องปริ้นที่อยู่ข้างๆตรงนี้ได้เลยค่ะ จะพิมพ์ออกมาเป็นหัวใบปะหน้าเอกสารหรือว่าใบสำคัญก็ได้ค่ะ หลังจากที่เราได้ทำการส่งใบแจ้งหนี้ไปให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อลูกค้าจ่ายชำระเงินมาให้เราค่ะ ให้เราทำการบันทึกการรับชำระเงินต่อจากใบแจ้งหนี้ฉบับนั้นได้เลยค่ะ โดยการกดปุ่มรับชำระเงินตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อกดขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เรามองหาปุ่มนี้ค่ะ ปุ่มสีเขียวที่เขียนว่ารับชำระค่ะ เราก็กดเข้าไปได้เลยนะคะ อันดับแรกเลยให้เราระบุวันที่ชำระค่ะ ถ้าเกิดเราทำรายการย้อนหลัง เราก็สามารถที่จะกดเลือกวันที่ที่เราต้องการได้นะคะ เมื่อเราเลือกวันที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จะมีให้เราเลือกว่าจะเป็นการบันทึกข้อมูลรับชำระเงินแบบพื้นฐานหรือว่าขั้นสูงนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบขั้นสูงเนี่ย ระบบก็จะเพิ่มในส่วนของค่าธรรมเนียมหรือรายการปรับปรุงอื่น ขึ้นมาให้เราเลือกใช้งานได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพื้นฐานนะคะ ในส่วนนี้ก็ให้เราระบุการรับเงินโดยนะคะ เราก็เลือกช่องทางการรับชำระเงินได้เลยค่ะ ว่าเป็นเงินสดเงินฝากธนาคารนะคะ หรือเป็นเงินในรูปแบบใดค่ะ ต่อไปนะคะ ในส่วนของจำนวนเงินที่รับชำระค่ะ เราก็ระบุไปได้เลยนะคะ ซึ่งโปรแกรม PEAK ของเราเนี่ย เราอาจจะไม่ได้รับชำระเงินเต็มจำนวนก็ได้นะคะ เราสามารถระบุเฉพาะจำนวนเงินที่เราได้รับเข้ามาจริงๆค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ปอยขออนุญาตระบุไปเพียงแค่จำนวนบางส่วนเท่านั้นนะคะ เรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มรับชำระเงินได้เลยค่ะ หลังจากที่ปอยกดอนุมัติรับชำระเงินครั้งที่หนึ่งไปค่ะ ข้อมูลที่ได้นะคะ ระบบก็จะแสดงหน้าต่างแบบนี้ค่ะ ขึ้นมาให้อัตโนมัติค่ะ ก็คือยังมีในส่วนของการรอรับชำระอีกค่ะ แล้วก็ระบบก็จะแสดงมูลค่าที่ยังค้างรับชำระให้แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีปุ่มคำว่ารับชำระให้เรากดได้อีกนะคะ สำหรับปุ่มรับชำระเนี่ยก็จะมีขึ้นมาเรื่อยๆจนกว่าเราจะรับชำระครบหรือว่าเต็มจำนวนใบแจ้งหนี้นะคะ เดี๋ยวปอยขออนุญาตรับชำระส่วนที่เหลือเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มรับชำระเงินค่ะ เห็นไหมคะ หลังจากที่เรารับชำระเงินเต็มจำนวนเรียบร้อยแล้ว ปุ่มรับชำระก็จะไม่มีให้เรากดแล้วค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราก็จะทำการออกใบเสร็จให้กับลูกค้าหลังจากที่เรารับชำระเงินมาแล้วค่ะ สำหรับการออกใบเสร็จนะคะ ให้เราสังเกตตรงนี้ค่ะ เนื่องจากการรับชำระเงินของเรานะคะ ของใบแจ้งหนี้ฉบับนี้เนี่ย เรามีการรับชำระเงินทั้งหมดสองครั้ง ดังนั้นนะคะ การรับชำระเงินแต่ละครั้งเนี่ย ก็จะมีปุ่มออกใบเสร็จ สำหรับครั้งนั้นๆค่ะ เช่น ปอยจะออกใบเสร็จรับเงินสำหรับการรับชำระเงิน ห้าร้อย บาทตัวนี้นะคะ ก็ให้ปอยกดปุ่มออกใบเสร็จรับเงินตรงนี้ได้เลยค่ะ มูลค่าของใบเสร็จก็จะเป็น ห้าร้อย นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าปอยต้องการออกใบเสร็จรับเงินสำหรับการรับชำระครั้งที่สอง ก็กดปุ่มออกใบเสร็จตรงนี้ค่ะ และมูลค่าของใบเสร็จก็จะเป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ แต่สำหรับบางกิจการนะคะ ที่ลูกค้าต้องการที่จะให้เราออกใบเสร็จรวมเป็นฉบับเดียวนะคะสำหรับรายการค้านี้ ให้เรามองหาคำนี้ค่ะคำว่าออกใบเสร็จรวม เราก็สามารถที่จะกดออกใบเสร็จรวมค่ะ แล้วระบบก็แสดงเป็นมูลค่ารวมให้เราแบบนี้เลยค่ะ หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทค่ะ เราก็ตรวจสอบรายละเอียดต่างๆนะคะ ว่าถูกต้องไหม แล้วเราก็ทำการกดอนุมัติใบเสร็จรับเงินเลยค่ะ โดยใบเสร็จรับเงินนะคะ เราจะไม่สามารถแก้ไขได้เหมือนกับใบเสนอราคาหรือว่าใบแจ้งหนี้แล้วนะคะ เพราะว่าในส่วนนี้เนี่ยเราได้บันทึกข้อมูลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายการค้าตามใบแจ้งหนี้ หรือข้อมูลในส่วนของการรับชำระเงินไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ดังนั้นข้อมูลจะต้องเป็นไปตามนั้นนะคะ จึงไม่สามารถแก้ไขใบเสร็จรับเงินได้นั่นเองค่ะ ปอยขอกดอนุมัติใบเสร็จรับเงินเลยนะคะ หลังจากที่เราอนุมัติใบเสร็จรับเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาสังเกตสถานะทางด้านบนตรงนี้ค่ะ ใบเสนอราคาก็เป็นเครื่องหมายถูกแล้วนะคะ ตอบรับแล้วก็เป็นเครื่องหมายถูกแล้วค่ะ ใบแจ้งหนี้นะคะ ออกเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะเป็นในส่วนของการรับชำระเงินค่ะ เห็นไหมคะว่าสำหรับรายการค้านี้นะคะ เราได้มีการรับชำระเงินสองครั้ง ระบบก็จะมีตัวเลขนะคะ บ่งบอกจำนวนของการรับชำระมาด้วยค่ะ ก็จะเป็นสองครั้งแบบนี้นะคะ พร้อมกับเลขที่ อาร์ วี หรือว่าเลขที่การบันทึกบัญชีให้ทั้งสองครั้งนั่นเองค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นใบเสร็จรับเงินก็ติ๊กถูกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต่อไปในส่วนของใบกำกับภาษีก็ติ๊กถูกเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับ transaction นี้ปอยได้ออกใบกำกับภาษีในรูปแบบของใบแจ้งหนี้ slash ใบกำกับภาษีค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ากิจการใดนะคะ ต้องการที่จะออกใบกำกับภาษีอย่างย่อ จะเป็นการสร้างเอกสารในรูปแบบใบเสร็จรับเงิน slash ใบกำกับภาษีค่ะ ต่อไปจะเป็นวิธีการปรับแต่งเอกสารค่ะ ให้เรากดปุ่มแก้ไขทางด้านขวาบนตรงนี้ได้เลยค่ะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนธีมสีเอกสารนะคะ เลือกสีตามใจชอบได้เลยค่ะ หรือเปลี่ยนรูปแบบภาษานะคะ เป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะ แล้วก็กดบันทึกได้เลยค่ะ หรือจะปิดการแสดงโลโก้ก็ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งการแก้ไขหัวเอกสารค่ะ ก็สามารถที่จะกำหนดได้ตามใจชอบได้เลยค่ะ หรือแก้ไขหัวเอกสารตามที่เราต้องการได้ค่ะ ก็สามารถที่จะกด drop down ลงมา แล้วก็เลือกเป็นกำหนดเองได้เลยนะคะ แล้วก็ให้เราทำการพิมพ์ชื่อเอกสารในช่องนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็กดบันทึกค่ะ หรือเราต้องการที่จะแก้ไขข้อมูลส่วนใด ให้ทำการกดรูปดินสอในข้อมูลส่วนนั้นๆได้เลยค่ะ จะเปิดจะปิดการแสดงผลตรงนี้ได้ตามต้องการเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมกดบันทึกนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบฟอร์มแบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่เราปรับแต่งรูปแบบเอกสารได้ตามต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดปุ่มบันทึกตรงนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากที่เรากดปุ่มนะคะ ระบบก็จะแสดงข้อความให้เราเลือกค่ะ ว่าจะเป็นการบันทึกเฉพาะเอกสารฉบับนี้นะคะ หรือบันทึกรูปแบบนี้ไว้เป็นแบบมาตรฐานสำหรับใบเสร็จรับเงินครั้งต่อๆไปค่ะ เมื่อเรากดบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเด้ง pop-up ขึ้นมาให้เรากดยืนยันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปแบบตามที่เราต้องการสำหรับการใช้งานใบเสร็จรับเงินของกิจการเราในครั้งถัดๆไปค่ะ แต่ถ้าเกิดกิจการใดนะคะ มีแบบฟอร์มที่ใช้อยู่ก่อนแล้ว หรือว่ากระดาษต่อเนื่องที่มีการใช้งานมาก่อนก่อนที่จะใช้โปรแกรม PEAK และประสงค์ที่จะใช้แบบฟอร์มเดิม ก็สามารถที่จะส่งแบบฟอร์มดังกล่าวมาให้ Customer Support นะคะ เพื่อให้ Customer Support เนี่ยทำการประเมินราคา และจัดทำรูปแบบเอกสารตามต้องการได้ค่ะ สำหรับกิจการใดนะคะ ต้องการที่จะคัดลอกลิงก์เอกสารส่งไปให้กับลูกค้า ก็สามารถที่จะกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลยค่ะ และระบบก็จะทำการคัดลอกลิงก์ให้นะคะสำหรับกิจการใดนะคะ ที่ต้องการจะคัดลอกลิงก์ส่งไปให้กับลูกค้านะคะ ก็สามารถที่จะคัดลอกลิงก์เอกสารตรงนี้ แล้วก็ส่งไปให้ลูกค้าได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางอีเมลนะคะ หรือว่า ไลน์ นะคะ ส่วนนี้เนี่ยเมื่อเราส่งลิงก์ให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อลูกค้าได้รับลิงก์เอกสารแล้วนะคะ หลังจากที่ลูกค้าทำการกดลิงก์เอกสารดังกล่าวค่ะ ก็จะเห็นหน้าตาใบเสร็จรับเงิน หรือเห็นเอกสารตามที่เราคัดลอกลิงก์ส่งไปให้ค่ะ ลูกค้าจะทำการพิมพ์ออกมาเป็นสำเนาก่อน หรือจะพิมพ์ออกมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ตรงนี้ก็ได้ค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการตั้งค่ารหัสการเข้าถึงเอกสาร ให้ไปที่เมนูตั้งค่าค่ะ แล้วก็เลือกหัวข้อตั้งค่าเอกสารนะคะ แล้วก็เลือกหัวข้อย่อยการแสดงข้อมูลสาธารณะค่ะ ให้ทำการกดปุ่มแก้ไขค่ะ แล้วก็ดูในส่วนของหัวข้อรหัสเข้าเอกสารนะคะ ให้เรากดเปิดการใช้งานได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วให้เรากดบันทึกได้เลยนะคะ โดยรหัสระบบจะทำการเจนรหัสให้อัตโนมัติสำหรับเอกสารแต่ละฉบับค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการสร้างเอกสารบนเครื่องคอมพิวเตอร์ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสร้างเอกสารด้วยวิธีอื่นๆ ก็สามารถรับชมได้ที่คลิปวิธีการสร้างเอกสารจาก ไลน์ PEAK Connect ค่ะ คลิปวิธีการนำเข้าเอกสารเพื่อสร้างเอกสารพร้อมกันหลายๆฉบับนะคะ จากการ Import ไฟล์ Excel หรือจะเป็นการเชื่อมต่อ เอ พี ไอ ก็ได้ค่ะสำหรับวิธีการใช้งานในเรื่องอื่นๆเพิ่มเติม สามารถติดตามใน playlist นี้ได้เลยค่ะ